บทนี้เราเรียนเรื่องค่าเสื่อมราคานะครับ แล้วก็ค่าสูญสิ้นนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Depreciation กับ Depletion นะ ทีนี้จริงๆเรื่องของค่าเสื่อมราคานี่ก็เรียน การคิดว่านักศึกษาเรียนมาเยอะแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่า ในบทนี้เนี่ยเราก็จะ มาศึกษาถึงวิธีการต่างๆกัน แล้วก็วิธีการการคิดค่าเสื่อม แบบใหม่ๆ ที่นักศึกษายังไม่ได้ศึกษากันนะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการในการ จัดสรรต้นทุนของสินทรัพย์นะครับ ที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นสินทรัพย์ประเภทถาวรนะครับ โดยการจัดสรรเนี่ยจะตัดเป็นค่าใช้จ่าย นะครับ ตามงวดระยะบัญชีอย่างเป็นระบบ นะครับ ที่เพื่อจะได้การคิดค่าเสื่อมราคาก็เหมือนว่าเป็นการสะท้อนของการใช้สินทรัพย์ นะครับ ถ้าเกิดเรามีเครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรเราก็เอามาผลิตสินค้าฉะนั้นถ้าเกิดสินค้าเราผลิตเยอะค่าเสื่อมราคาก็ต้องคิดเยอะนะครับ คือสะท้อนการใช้ประโยชน์ของมันว่าเราไปทำอะไร ส่วนใหญ่สินทรัพย์ก็เอาไปทำให้เกิดรายได้ใช่ไหมครับ ส่วนค่าสูญสิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของการ จัดสรรต้นทุนของทรัพยากรประเภทสิ้นเปลืองประเภทพวก ทรัพยากรทางธรรมชาตินะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการไปรับสัมปทานมานะครับ แล้วก็ทรัพยากรพวกนี้พอเราขุดไปเรื่อยๆหรือใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะหมดนะครับ เราก็จะใช้การคำนวณเรื่องค่าสูญสิ้นนะครับ <coughs> มาดูตัวแรกก่อนตัวของค่าเสื่อมราคานะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ยอันนี้เราก็เรียนกันมาตั้งนานแล้วเวลาบันทึกค่าเสื่อมราคาก็เดบิตค่าเสื่อมราคาเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสม ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็เวลาเราคิดเนี่ย จำนวนที่คิดค่าเสื่อมราคา แล้วก็เวลาของการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยจะต้องเอา จำนวนเงินของมันคือราคาทุนลบด้วยมูลค่าคงเหลือ มูลค่าคงเหลือสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าราคาซากถูกไหม สมัยก่อนไม่รู้ใครเคยเรียน คำศัพท์เก่าก็จะเป็นราคาทุนลบราคาซากใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วเป็นราคาทุนลบด้วยมูลค่าคงเหลือ นะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยสินทรัพย์มันเลิกใช้งานไปแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ราคาซากมันอาจยังสามารถเอาไปขายได้อย่างเช่น รถยนต์หนึ่งคันเนี่ยพอเราบอกว่าเราไม่ใช้งานแล้ว นะสมมติว่ารถยนต์ เราบอกว่าเราซื้อรถยนต์มาใช้งาน5ปี พอครบหมด5ปีปุ๊บถามว่ารถยนต์เป็นซากเลยไหม มันก็ไม่ได้เป็นซากถูกไหมครับ มันก็ยังไปขายได้ราคาอีก ฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนคำศัพท์จากราคาซากหรือมูลค่าซากเป็น มูลค่าคงเหลือนะครับ แล้วก็เราจะต้องหาตามอายุการใช้ประโยชน์ สมัยก่อนเนี่ยคำศัพท์เขาใช้คำว่าอายุการใช้งาน ถูกไหมครับ นะหรืออายุการใช้งานแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าอายุการให้ประโยชน์นะครับ หรืออายุการใช้ประโยชน์ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างรถยนต์เนี่ยนักศึกษาคิดว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยอายุกี่ปี 5 ปี 5 ปีนี่คือใช้แล้วพังเลยหรือเปล่า ไม่ถูกไหมครับใช้รถยนต์จริงๆแล้วรถของมันจริงๆใช้จนพังเนี่ยอาจจะ20 ปี ถูกไหมครับแต่บริษัทเนี่ยมองว่าจะใช้ประโยชน์มันแค่5 ปี ตามทันไหมครับจะใช้ประโยชน์แค่5 ปีหมายความว่า5 ปีปุ๊บก็ขายทิ้ง นะครับขายเป็นรถมือสองไปนะครับอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนคำศัพท์จากคำว่าอายุการใช้งานเป็นอายุการให้ประโยชน์หรือใช้ประโยชน์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์อาจจะมีอายุการใช้งาน20 ปีแต่เราใช้ประโยชน์มันแค่5 ปีเท่านั้นนะครับนะก็เปลี่ยนคำศัพท์กันไปนะครับ ทีนี้การคิดค่าเสื่อมราคาปัจจัยที่จะนำมาคำนวณค่าเสื่อมราคามีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือราคาทุน นะครับเราต้องรู้ราคาทุนของสินทรัพย์ซึ่งเราเรียนกันไปแล้วเมื่อบทที่แล้วนะครับเรื่องของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะครับถัดมามูลค่าคงเหลือ มูลค่าคงเหลือคือมูลค่าที่กิจการ คาดว่าจะได้รับเมื่อมันสิ้นสุดการให้ประโยชน์ นะครับเช่นใช้รถไปครบ5 ปี แล้วก็คาดว่ารถคันนี้สมมติเราซื้อรถกระบะมาคันหนึ่งราคา 500,000 เราบอกใช้ไป5 ปีเนี่ยเอาไปขายเต็นท์รถมือสองได้ 100,000 บาทเนี่ย 100,000 บาทก็คือมูลค่าคงเหลือแต่มูลค่าคงเหลือเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เราประมาณการขึ้น ประมาณการณวันนี้ที่เราได้สินทรัพย์มาแล้วกำลังจะคิดค่าเสื่อม นะครับฉะนั้นวันที่มันหมดอายุการให้ประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยตามที่เราคาดการเอาไว้ครบ5 ปีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ราคาตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ เราตั้งไว้100,000เอาเข้าจริงๆเนื่องจากตลาดรถมือสองราคาตกต่ำถูกไหมมันก็เลยเหลือแค่ 80,000 อย่างเงี้ย นะครับอาจจะได้แค่ 80,000 ก็ได้ผลต่างนั้นก็บันทึกเป็น ขาดทุนไปถูกไหมครับขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์ไปนะอันถัดมาคืออายุการให้ประโยชน์ นะครับก็เป็นทำมี2ลักษณะคือระยะเวลาที่เราคาดว่าจะใช้สินทรัพย์ก็คือจำนวนปีนั่นแหละที่เราใช้สินทรัพย์ว่าจะใช้กี่ปีนะครับ แล้วสินทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใช้เวลาก็เป็นสินทรัพย์ ที่อยู่ในออฟฟิศโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่เป็นพวกอยู่ในโรงงานพวกเครื่องจักรเขาก็มักจะใช้วัดที่จำนวนของผลผลิตหรือจำนวนหน่วยของการใช้สินทรัพย์ อย่างเช่น สมมติอาจารย์เป็น บริษัทที่ทำเรื่องโลจิสติก นะครับโลจิสติกอาจารย์ต้องใช้รถไหมขนส่ง ใช้ไหมต้องใช้รถกระบะรถเทรลเลอร์รถอะไรเยอะแยะเลยถามว่าอาจารย์คิดค่าเสื่อมราคาของรถยนต์เนี่ยตามระยะเวลาหรือตามจำนวนกิโลเมตรที่ใช้งานถึงจะดีกว่ากัน สมมติรถยนต์ตอนแรกเราบอกว่ารถยนต์กระบะหนึ่งคันเนี่ยอายุการให้ประโยชน์5 ปีถูกไหม แต่แล้วเนื่องจากบริษัทเราเป็นบริษัทโลจิสติกคือขนส่งสินค้าถามว่าระหว่างเวลา5 ปีกับตามระยะเวลาหรือกิโลเมตรที่ใช้เนี่ยอันไหนเหมาะสมกว่ากัน มันน่าจะเป็นตามระยะทางถูกไหมครับยิ่งใช้รถเยอะมันก็สึกหรอเยอะสึกหรอเยอะก็ต้องบันทึกค่าเสื่อมราคาเยอะถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยการอายุการให้ประโยชน์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนปีเป็นจำนวนหน่วยของการใช้งานก็ได้หรือจำนวนหน่วยของผลผลิตก็ได้อย่างเช่นเครื่องจักร เราถามว่ามีเครื่องจักรหนึ่งเครื่องในแต่ละปีเราผลิตสินค้าเนี่ย ถามว่ามันต้องเท่ากันทุกปีไหม ไม่ถูกไหมครับปีนี้ผลิตแสนชิ้นปีนี้ผลิต200,000ชิ้นอีกปีผลิต50,000ชิ้นฉะนั้นปีไหนที่ใช้เครื่องจักรเยอะเครื่องจักรก็เสื่อมโทรมเยอะไหม ก็เสื่อมราคาเยอะถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสินทรัพย์ที่เรากำลังจะใช้เนี่ยใช้วิธีไหนถึงจะเหมาะสม นะเลือกให้เหมาะกับประเภทของสินทรัพย์นะครับ ทีนี้วิธีการคิดค่าเสื่อมราคาก็มีอยู่5วิธีใหญ่ๆนะครับ วิธีแรกคือวิธีเส้นตรงเส้นตรงนี้ก็จะผันแปรไปตามอายุใช่ไหมอายุการให้ประโยชน์ นะครับเส้นตรงก็จะดูเลยครับราคาทุนลบมูลค่าคงเหลือหารอายุการให้ประโยชน์จบง่ายๆเพราะว่าเราเคยเรียนกัน เรียกว่าหลายครั้งแล้วนะเจอมาบ่อยมากอันที่2คือการคิดตามกิจกรรม กิจกรรมก็จะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับใช้รถยนต์เยอะก็คิดเป็นตามกิโลเมตรผลิตสินค้าเยอะก็คิดเป็นตามหน่วยของผลผลิตนะครับหรือวิธีของการยอดลดลงหรืออัตราเร่ง นะครับเดี๋ยวก็มาดูเหตุผลแต่ละอันมันมีเหตุผลเพราะอะไรถึงใช้แบบนี้อีกอันหนึ่งคือดูวิธียอดเพิ่มขึ้น แล้วก็วิธีสุดท้ายคือวิธีอื่นๆนะครับรวมถึงพวกวิธีผสมเนี่ยมันจะมีหลากหลายวิธี